เมื่อคืนฝนตกหนักมากครับพี่น้องแต่ก็พอถึงประมาณสักห้าทุ่มกว่ามันก็หยุดตกแล้วครับแล้วก็นอนหลับสบาย วันนี้อารัมจะหาคำตอบว่าทำไมชาวบ้านถึงผูกพันกับช้างจังเลยแล้วเขาทำยังไงถึงจะสนิทกับช้างเยอะขนาดนี้ครับเดี๋ยวเราไปถามชาวบ้านดีกว่านะครับว่าเขาทำยังไงถึงจะสนิทกับช้างขนาดนี้นะครับ อ๋อเขาจะทาสีด้วยใช่ไหม
วาดเป็นเป็นศิลปะ
เป็นศิลปะอ๋อ
ติด ใช่เป็นศิลปะติดตัวช้างจะดูเป็นสีสันดูสวยงามนะครับ
การตั้งขบวนอย่างนี้มันจะเป็นประเพณีของหมู่บ้านช้างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับใช่ใช่คือวัฒนธรรมประเพณีก็จะเป็นอย่างนี้ครับจะสืบทอดกันมานานก็จะไม่ทิ้งจะไม่ลืมครับ
ทำมากี่ปีแล้วครับ
อันนี้ก็มาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตาทวดนะครับ
ปู่ย่าตาทวดเลยอันนี้หลายสมัยนะ
ใช่ครับ หลายสมัยครับ เดี๋ยวชวนเราไปร่ำไปเต้นกลองยาวกันนะ
อ๋อได้เลยครับไปเต้นด้วยกันโอเค
ไปสนุกไปสนุกด้วย ไปโอเคโอ
ทำไมเต้นเก่งจังเลย
คนอีสาน
ยินดีที่ได้พูดจัก
ครับผม
ตอนนี้รอขบวนช้างมาเรารออยู่ที่นี่แล้วก็ เราจะดูไปดูช้างอาบน้ำกัน
ได้ครับได้ครับพอดีผมยังยังไม่ได้อาบน้ำเลยครับ
ใช่เราจะไปอาบพร้อมช้างเลยก็ได้ครับ
ได้ครับ โอเคเดี๋ยวรอขบวนมาครับผม
ไป
พี่วัดไม่ทราบว่าเขาโกนหัวกันทำไมครับ
ตอนนี้คือวันนี้ก็โกนหัวปลงผมนาคนะครับเพื่อจะได้ทำพิธีสู่ขวัญนาคในวันพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้
อ๋อจะบวชเป็นพระเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ อารามไม่เคยเห็นการบวชที่ใหญ่ขนาดนี้มาก่อนครับ อันนี้ครั้งแรกที่เคยเห็น เราไม่เคยเห็นพระโกนหัวเหมือนกัน อันนี้ครั้งแรก
โอ้นิ่มน้องแม่ทองพันช่างพี่นาขอสั่งนะ ก่อนบวชใจ วันนี้แล้วน้องพี่ขอลาน้องนาวัง
ก็เห็นแล้วก็รู้สึกดีครับ เหมือนเขาจะจิตใจแน่วแน่นะครับ ที่เขาจะมาบวชเป็นพระอย่างนี้นะครับ แสดงว่ามีศรัทธาสูงนะครับ วันพรุ่งนี้เขาจะนั่งบนม้านั่งที่อยู่ข้างบนช้างอ่ะ ที่เขาเรียกว่าแยงช้างนะครับ
กลองยาวเขากล่าวมานานตั้งแต่โบราณนานนม ลูกทุ่งลูกกรุงนิยมทั่ววงสังคมชมเชย กลองยาว
เดี๋ยวเราจะขึ้นหลังช้างนะครับ แล้วก็ไปอาบน้ำให้ช้างนะครับ ที่สระการบินไทยนะครับผม ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
<laughs> โอเค พี่พี่เอาสบู่ช้างมาไหมครับ เราจะล้างด้วยน้ำใช่ไหมครับ
ใช่ครับล้างน้ำเปล่า
อ๋ อ น้ำเปล่าครับ น้ำเปล่า โอเค แล้วขึ้นยังไงครับ
ตอนนี้ไปที่ขึ้นเลยครับที่เรียกเกยช้าง
อ๋อ มีบันไดขึ้น โอเค
เกยช้างขึ้นเลยครับ
สุรินทร์สุราษฎร์สุพรรณสุโขทัยสุไหงโกลกสุขาภิบาลสามสุขุมวิทพัทลุงพัทยาพัฒนาการปัตตานีปัตตวิกร
ปล่อยมือได้ไหม โอ้ เห็นไหม อดัมถนัด โอ้ เดี๋ยวตก ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
ช้างมันก็ตัวไม่เบาจมูกยาวๆเขาว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเขาว่างา
จมูกยาวยาว มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่านะ มีหูมีตา
หางยาว
เย้ ไปอาบน้ำให้ช้างสนุกมากครับ รู้สึกถึงความ ผูกพันระหว่างควานช้างกับ ช้างของเขานะครับ พูดอะไรสั่งอะไร ช้างก็ทำตามตลอดเลย ช้างมันมันเชื่อง มันเชื่อฟังควานช้างตลอดเวลา เดี๋ยวอาดัมจะลงไปอาบน้ำให้ช้างอีกรอบหนึ่งนะครับ รักช้างมากขึ้นครับรักช้างจริงๆอยากจะกอด กอดกอด <laughs> มันอายมั้ง ขอบคุณมากครับพี่ที่พาไปอาบน้ำให้ช้างด้วยครับแล้วก็ขอบคุณน้องหมวยด้วยครับ
ขอบคุณน้อยนะน้องหมวย
น้องหมวยอดัมก็ดีใจมากๆที่ได้บรรลุถึงความฝันของอดัมคือ ไม่เคยคิดว่าจะขึ้นหลังช้าง แล้วก็แบบ ขี่ในป่าตอนนี้ก็เพิ่งไปอาบน้ำในสระว่ายน้ำซึ่งช้างก็จะอาบน้ำที่นั่น แต่ ก็จะขี้ในนั้นด้วยครับคือเขาจะอาบน้ำในน้ำที่เขาขี้ด้วย <laughs> เพราะฉะนั้นอดัมเพิ่งลงน้ำที่เต็มไปด้วยขี้ของช้าง สรุปแล้วต้องไปอาบน้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ <laughs>